ดราม่ากันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าน้องเพลงพิมพ์ลดาเนี่ยค่ะก็ทำกิจกรรมต่างๆนานากิจวัตรประจำวันทุกๆวันของตัวเองเนี่ยดีอยู่แล้วเนาะคุณผู้ชมก็จะมีการถ่ายทอดนะคะก็คือการอัปเดตสถานการณ์ต่างๆนานาเนาะในแต่ละวันนะคะจะมีการโพสต์รูปภาพวิดีโอบ้างนะคะตามสถานการณ์ของน้องตามสไตล์ของน้องอยู่แล้วนะคะแต่บังเอิญนะคะมันมีมนุษย์ป้าเนี่ยค่ะไปคอมเมนต์แล้วก็แซะน้องด้วยถ้อยคำที่ไม่ค่อยดีค่ะคุณผู้ชมมันเป็นถ้อยคำที่รุนแรงพอสมควรจินขึ้นให้ดูเลยก็แล้วกันนะคะมันเป็นถ้อยคำที่แรงมากๆเลยนะคะสำหรับครั้งนี้นะคะจินรู้สึกว่ามันไม่สมควรที่จะมาคอมเมนต์อะไรแบบนี้ถึงท่านจะไม่ชอบเนี่ยค่ะท่านก็จะไม่ควรที่จะมาคอมเมนต์ในพื้นที่คนอื่นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเอาจริงๆไหมคือน้องเนี่ยไม่ได้ไปทำอะไรให้เลยนะคะจะเกลียดน้องหรือไม่ชอบน้องก็เกลียดไปแต่คุณไม่จำเป็นต้องมาด่าแบบนี้ค่ะที่จริงเนี่ยน้องสามารถฟ้องได้เลยนะคะแต่นี่เขาไม่อยากเป็นเรื่องเฉยๆเนาะเขาก็เลยไม่ฟ้องปล่อยไปนะคะแต่น้องเนี่ยก็ยังสงสัยค่ะว่าน้องเนี่ยค่ะบอกว่าข่อยเฮ็ดหยังให้หมู่เจ้านี่ถามแน่คือด่ากันคักแท้ คือด่ากันคักแท้จ้าป๊าด คือบ่ได้สนิทกันบ่ได้รู้จักกันบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งซั้นน่ะโอ้ยหนูก็งึดอยู่ว่าซั่นพี่น้องจึงขออนุญาตบ่อ่านอ่าคอมเมนต์นั้นแล้วกันนะคะสามารถดูได้เลยเนาะจึงขึ้นให้ดูแล้วนะคะคุณผู้ชมคือมันเป็นคอมเมนต์ที่แบบแรงมากไม่สมควรที่จะมาคอมเมนต์ในพื้นที่ของใครทั้งนั้นนะคะไม่ว่าคุณจะชอบเขาหรือไม่ชอบเขาก็ตามหรือคุณจะเกลียดเขาแค่ไหนก็ตามคุณไม่ควรที่จะมาเม้นต์แบบนี้ค่ะที่จริงเนี่ยโอ้โหอยากให้น้องเนี่ยดำเนินการเลยเต็มที่นะคะคือมันไม่ได้จริงๆแต่ก็เข้าใจเลยค่ะบางทีมันไม่อยากเป็นเรื่องเนาะเราก็แบบเออป้าก็แก่แล้วอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวก็แบบเออป้าไม่ได้ตั้งใจป้าก็อ่าจะคงแบบขอโทษตามสเต็ปนี่แหละค่ะมันก็เป็นสไตล์นี้อยู่แล้วเนาะคุณผู้ชมคือเอาจริงๆนะคะจริงก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะไม่ว่าจะศิลปินท่านใดก็ตามแต่นะคะควรที่จะเคารพให้เกียรติศิลปินสักเล็กน้อยนะถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไม่งั้นก็บล็อกไม่ต้องมาเห็นเรื่องราวกันอีกเลยเนาะ นี่นะคะทำเอาหลายๆคนเนี่ยก็เป็นห่วงน้องเพลงอยู่เหมือนกันนะคะเพราะที่จริงเนี่ยน้องเนี่ยโดนดราม่าบ่อยอยู่แล้วนะคะแต่เนี่ยบางทีอ่ะมันแรงไปเนาะเออทำเอาแฟนคลับหลายคนก็เป็นห่วงน้องอยู่เหมือนกันค่ะแต่น้องเองนะคะก็เข้าใจแล้วก็ปล่อยผ่านค่ะคุณผู้ชมไม่อยากจะเก็บมาใส่ใจอยู่เหมือนกันนะคะแฟนคลับแฟนเพลงก็มาให้กำลังใจน้องเยอะค่ะบอกว่าป้าจะด่าเขาทำไมอืมไม่ต้องไปดึงคนอื่นมาเปรียบป้าเอ้ยนี่นะคะคุณผู้ชมขาแฟนคลับก็เข้าใจถ้ารักก็คือรักถ้าไม่รักคุณก็แค่เลื่อนผ่านไม่ชอบก็ก็ไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านอะไรแบบนี้เนาะอันนี้นี่ไปแซะไปเม้นเปรียบเทียบกับคนนั้นบ้างคนนี้บ้างนะคะแล้วก็ใช้คำที่โอ้โหรุนแรงอะค่ะคุณผู้ชมใช้คำที่แบบ ไม่ควรที่จะมาเม้นน่ะเออเด็กคนนึงเนี่ยสามารถสู้ชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้มันก็เก่งมากแล้วนะคะเออ อายุเท่านี้สามารถสร้างบ้านปลดหนี้ให้พ่อกับแม่ให้กับปู่กับย่าได้เนี่ยถือว่าเก่งที่สุดแล้วนะคะคุณผู้ชมอย่าไปว่าน้องเลยเนาะน้องก็น้องก็เป็นคนคนนึงทำมาหากินปกติเหมือนเรานี่แหละค่ะถ้าไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านอย่าไปว่าอะไรน้องเลยค่ะเพราะสิ่งที่น้องทำบางทีมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกใจของใครหลายๆคนมันมีอยู่แล้วเนาะเราก็แค่ไม่สนใจปล่อยผ่านก็แค่นั้นแต่ถ้าเราชอบเราอยาก support ก็ support กันต่อไปค่ะคนเรามันมีทั้งคนที่รักแล้วก็ไม่รักเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะแต่บางทีการคอมเมนต์อะไรควรจะคิดให้ดีๆค่ะบางทีมันมีราคาซ่อนอยู่นะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นกำลังใจให้น้องเพลงด้วยก็แล้วกันนะคะครั้งนี้ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ด่าแรงมากจริงๆค่ะพร้อมเปรียบเทียบน้องเพลงนะคะแล้วก็ใช้คำพูดที่รุนแรงค่ะคุณผู้ชมค่ะบางทีคนที่มาคอมเมนต์ก็ไม่ใช่เด็กกว่าที่ไหนแต่อย่างไรนะคะแต่เป็นคนที่มีอายุพอสมควรแล้ววุฒิภาวะก็มีนะคะไม่ควรที่จะมาคอมเมนต์แบบนี้เลยด้วยซ้ำเนี่ยไม่รู้ว่าน้องไปทำอะไรให้ที่จริงเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักกันด้วยซ้ำไม่ได้สนิทกันไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะคะแต่ด่าน้องว่าน้องเนี่ยเหมือนน้องว่าไปทางเหมือนน้องเนี่ยไปสร้างทำลายครอบครัวคุณเลยนะคะเนี่ยมันเกินไปจริงๆนะคะบางทีแต่ก็เข้าใจเลยค่ะคนแบบนี้มันมีอยู่ถมเทไปบนโลกใบนี้เนาะไม่รู้ว่าจะเจอกับใครนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้น้องก็แล้วกันนะคะขอให้น้องเนี่ยจบเรื่องดราม่าพวกนี้สักทีเนาะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในวันปีใหม่ไทยก็แล้วกันนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องต่อไปค่ะเชื่อว่าทุกดราม่าก็ต้องมีการหมดไปเนาะแล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ล่าสุดเมื่อคืนนี้น้องก็ได้กำลังใจจากแฟนคลับ เอฟ ซี หน้าเวทีกันเยอะแยะอยู่เหมือนเดิมนะคะแฟนคลับก็ยังหนาแน่นเนาะ support น้องอย่างเยอะเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้นะคะก็ได้ไปทำการแสดงนะคะอยู่ที่มหาสารคามนั่นเองค่ะคือแฟนคลับแฟนเพลงก็สนุกกันยกใหญ่เลยเนาะแล้วก็ได้มาลัยนะคะเป็นจำนวนหลายบาทอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นจากแม่โกน้อย หนึ่งหมื่น เนาะแล้วก็กำลังใจนะคะจากพี่สาวห้าร้อยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็กำลังใจจากหน้าเวทีจากบ้านฮักนะคะน้องออกมาโพสต์ขอบคุณอยู่ทุกๆวันนะคะคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้พี่น้องชาวสารคามก็ให้การตอบรับน้องดีเช่นเดียวกันนี่นะคะคุณผู้ชมคะเราชอบเราก็ support ถ้าเราไม่ชอบเราก็แค่ไม่สนใจเลื่อนผ่านแค่นั้นค่ะคุณผู้ชมอย่าไปด่าทอใครเลยนะคะไม่ควรที่จะเกิดขึ้นกับใครเลยก็ตามแต่นะคะคนเรานะคะควรจะมอบสิ่งดีๆให้กันเนาะไม่ชอบก็อยู่ส่วนเรานะคะอย่าไปยุ่งกับเขาเลยค่ะคุณผู้ชมอย่าไปทำอะไรให้เขาเสียหายอย่าไปด่าไปทอเขานะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรให้คุณเลยค่ะอย่างน้อยๆนะคะน้องก็สู้ชีวิตมาเหมือนกันเป็นกำลังใจให้น้องดีกว่านะคะ แล้วก็ฝากผลงานล่าสุดของน้องด้วยแล้วกันนะคะสำหรับผลงานเพลงใหม่ของน้องค่ะฮอยฮักวันแห่เทียนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือผลงานเพลงล่าสุดเพลงแรกแล้วก็เพลงเดียวของน้องนะคะฮอยฮักวันแห่เทียนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะฝากติดตามให้กำลังใจด้วยก็แล้วกันค่ะแล้วก็วันอ่าวันที่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเป็นสิบอันดับเพลงดังเนาะเพราะว่าเพลงอ่าทางเพจลูกทุ่งรักไทยเนี่ยค่ะจะมา ไล่ลำดับสิบอันดับเพลงดังนะคะสำหรับอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้แต่ละอาทิตย์นั่นเองค่ะอาทิตย์ที่แล้วน้องก็ได้ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งเนาะสำหรับฮอยฮักวันแห่เทียนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะขึ้นแท่นมาแรงเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะดีใจกับน้องเพลงพิมพ์ลดาด้วยก็แล้วกันนะคะมารอดูกันค่ะว่าสำหรับอาอาทิตย์นี้แล้วเนี่ย เพลงนี้นะคะจะอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่ตอนนี้ยอดวิวก็ทะลุ ห้าแสน หกแสน แล้วเนาะถ้าใครยังไม่ฟังนะคะก็ต้องรีบไปฟังกันด่วนๆเลยค่ะฝากเป็นกำลังใจให้น้องเพลงพิมพ์ลดาด้วยแล้วกันนะคะขอให้น้องนะคะผ่านดราม่านี้ไปให้ได้แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขนะคะอย่าไปสนใจแล้วก็ใส่ใจเลยค่ะมนุษย์ป้าแบบนี้เจอได้ทั่วไปอยู่แล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้อง support น้องกันเยอะๆนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้จินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยค่ะขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ